อันนี้ใครเคยเล่นบอลทำบอลขอความเห็นหน่อยครับ นักบอลเกรดพรีเมียร์ลีก สโมสรเวสต์แฮมนะ ป้องกันลูกเตะมุมเว้ย เออ ภาพเนี้ยมันเห็นชัด ดูเขายืนกัน คนอาจจะคิดว่ามันช่วงยังไม่เตะหรือเปล่า พอเตะมันก็ขยับไหม อืม คนเล่นบอลคนทำบอลเนี่ย คนไทยนะ ก็จะคุ้นกับคำว่า หาคู่หาคู่ mark ตัว mark ตัว โดนลูกเตะมุมต้องป้องกัน มันก็ต้องแบบหาคู่คู่ใครคู่มันซ้อมไว้ใช่ไหมหรือมันก็ต้องกระจายไปป้องกันไปประกบ นี่ผู้เล่นเวสต์แฮมไม่รู้สูตรไหน ไปกองกันอยู่เสาแรก ผู้เล่นสเปอร์ก็คงแบบงงเนาะก็เลยพากันอยู่เสาสอง ไอ้สีน้ำตาลอยู่เสาแรก ไอ้สีขาวอยู่เสาสอง ไอ้ซิมมอนคนเปิดมันก็คงแบบ เดี๋ยวมันก็คงกระจายตัวออกมาประกบเพื่อนๆกูละมั้งอะไรเงี้ย ก็เปิดไป เปิดปุ้มไปเสาสองไปตรงที่เพื่อนๆอยู่เยอะตามเซนส์อ่า ลูกนั้นหนึ่งศูนย์ครับ เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้สเปอร์ชนะเวสต์แฮมสามลูกเนี่ย เออ คือเกรดพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันต้องผ่านการฝึกผ่านอะคาเดมี่เกรดอังกฤษใช่ป่ะ หรือผ่านโค้ชมาหลายคน ไม่ต้องโค้ชก็ได้ เอาเป็นว่าประสบประสบการณ์เล่นของนักบอลระดับเงินเดือนหลักล้านกันเนี่ย พวกนี้หลักล้านกันนะ ไม่เกินแสนทุกคนในพวกเนี้ย เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนจากเงินปอนด์เป็นเงินไทยเกินล้าน ทำไมมึงป้องกันลูกเตะมุมคอร์เนอร์คิกแบบนี้วะ หรือมันมันมันทำอะไรกันอยู่ไอ้เวสต์แฮมเนี่ย เออ โค้ชอย่างเกรแฮมพอตเตอร์นะครับ ที่สร้างชื่อตอนทำสโมสรไบรไบรตัน เออไบรตันทำไบรตันเป็นอย่างที่เป็นไบรตันทุกวันนี้ไม่ว่าจะเปลี่ยนโค้ชคนไหน ทุกวันนี้ไบรตันยังอยู่ดีนะ แต่พอตเตอร์เนี่ยย้ายมาหลายทีมแล้วพรีเมียร์ลีกเขาลองหลายทีมแล้ว คาดว่าถ้าไม่สามารถทำให้ดีกว่านี้ได้ แล้วแฟนบอลเดินออกจากสนามทุกอาทิตย์ คงไม่มีทีมระดับพรีเมียร์ลีกทีมไหนจ้างเกรแฮมพอตเตอร์อีกแล้ว เนอะว่ายังไงครับกับลูกการป้องกันลูกเตะมุมของนักเตะเกรดพรีเมียร์ลีกแบบนี้ สวัสดีครับ